Terrifying, it's terrifying.
สวัสดีครับอยู่ผมเคสทีวีวันนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ผมหายหน้าหายตามานะผมขอชี้แจงนะผมว่าช่องเก่าของผมนะเคสทีวีทีเฮนะครับผม ผมได้ทำการรีเซ็ตโทรศัพท์เครื่องและลืมรหัส Gmail ก็เลยต้องสร้างใหม่ทำใหม่ทุกอย่างผมขอชี้แจงตรงนี้หน่อยนะครับผม ก็ วันนี้ผมจะรีวิว mod ที่มีชื่อว่า Ghost Rider Hell Cycle หรือรถมอเตอร์ไซค์ของไซเอ้ย Ghost Rider นั่นเองครับผม ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันครับผม ไปสดชื่นที่ได้จับเกม Minecraft อีกครั้ง ได้พูดกล้อง ครับ วิธีการเสก ของรถก็คือ นี่ครับผม <laughs> อยู่ในไฟไข่โง่ๆครับ Hell Cycle เสกมา เนาะ ก็ เท่อยู่ อุ้ย อุ้ย มันบวกสเตตด้วยนี่ เนาะ โอเค โอ้ยยังโอ้ยอยู่ดี ครับผม เท่ไปเลย แล้วเรามาดูมุมกล้องอีกมุมกล้อง เอาขึ้นไงเนี่ย <laughs> มาเว้ย แรงแรง โอ้แรงแรง โอ้โห สุดยอดครับผม ไงต่อวะ นี่แล้วนี่ จะสามารถชาร์จโดดได้เหมือนม้าเลย ครับ <coughs> นี่โดดขึ้นได้8บล็อกครับผมจำได้ ให้ตาอ่านมานะผม เฮ้ยลง <laughs> ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ลาก่อน ไหนว่าโซ่ เช็คไหม ครับผมไปอ่านมาแต่เขามีโซ่ด้วยผมรู้โซ่มันคืออะไรอันนี้เหรอ ทำไงวะ ครับผมอ่านกันครับผม ไอโซ่นี่เหรอ เชน อ๋อ ใช่ด้วย อ๋อเราสมมติผมไปอยู่นี่ จะมาหาปะวะ มันไม่มาหาเว้ย เฮ้ย มา มันต้องห่างระยะมันด้วย อย่างเท่ อ๋อ โหยจัดแล้วก็ ดูตอนคืนครับผม อ้าว <laughs> ผมลืมว่าผมเปิดนะผมกินยาไนวิชั่นเข้าไป รอผม ดูครับผม เนาะเรืองแสงด้วย เท่ เออ เสียงเดียว แน่มาสอง แล้วก็ ผมจะบอกผมมันสามารถลงทะเลได้ เนี่ย แล้วก็สามารถลงลาวาได้เหมือนกันครับผม เท่เกิน นะครับผมแค่จัด โอ้โห เดี๋ยวลองไป นรกกันนะครับผม มับเสกมาไป อุ้ย ไป งั้น เฮ้ย ไม่มีเสียงเลย <laughs> เอาแล้วเขาก็เป็นไงบ้างกับ add-on ตัวนี้ก็ add-on Ghost Rider Hell Tail ผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์คนสร้างไว้ข้างล่างครับผม แล้วก็ทิ้งลิงก์ add-on ไว้ข้างล่าง แล้วก็ คนสร้างมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างครับผม รอเวอร์ชั่น 17 ครับผม 1.7 อะไรเนี่ย ผมลืมละ เขาจะมีของมาเพียบแน่นอนครับผม มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ ติดตามเขาเองครับผม เดี๋ยวเขาแจ้งข่าวทีหลัง ตอนนี้ก็สวัสดีครับผม Bye see you again goodbye.